สุดเศร้า ถั่วแระเชิญยิ้ม ร่ำไห้ สูญเสียคุณแม่ สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี สวัสดีครับ มาพบกับช่องยอดศรี Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้จะพาท่านผู้ฟังทุกท่านไปติดตามข่าวคุณถั่วแระเชิญยิ้มนะครับ สุดเศร้าถั่วแระเชิญยิ้มร่ำไห้สูญเสียคุณแม่ นับเป็นเรื่องเศร้าของวงการบันเทิงอีกครั้ง เมื่อคุณแม่อัมพรกลั่นมาลี คุณแม่ของนักแสดงตลกชื่อดังถั่วแระเชิญยิ้ม หรือสอนสุธากลั่นมาลี ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยช่วงเช้าเพจดาราภาพยนตร์ได้โพสต์รูปและข้อความว่า พี่ถั่วแระเชิญยิ้มหรือสอนสุธากลั่นมาลี ได้ทำหน้าที่ลูกกตัญญูต่อคุณแม่อัมพรกลั่นมาลี อายุย่าง หนึ่งร้อยสิบสอง ปี ซึ่งเข้ารักษาตัวจากสาเหตุพลัดตกจากเตียง สะโพกเคลื่อน และโรคผู้สูงวัย เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โดยพี่ถั่วแระพักคิวงานทุกอย่าง เพื่อทำหน้าที่ลูกกตัญญู เฝ้าไข้คุณแม่ด้วยตัวเองทุกวัน ต่อมาเพจดาราภาพยนตร์ได้โพสต์อีกครั้งว่า คุณแม่ท่านอาการทรงตัวมาตั้งแต่ช่วงเช้า คือคุณหมอรักษาไปตามอาการ คุณแม่ท่านเข้ารักษาตัวจากสาเหตุพลัดตกจากเตียงสะโพกเคลื่อน แต่เพราะคุณแม่ท่านอายุมากแล้ว ซึ่งแพทย์จะทำการผ่าตัดก็ไม่ได้ จะรักษาจะเจาะคอก็เกรงจะติดเชื้อ จึงต้องรักษาประคองไปตามอาการมาโดยตลอด จนเมื่อช่วง สิบสี่นาฬิกา คุณแม่ท่านจากไปอย่างสงบ ในห้อง หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสาม โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า จังหวัดนนทบุรี สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปี ย่าง หนึ่งร้อยสิบสอง ปี คุณแม่เกิดเดือนกุมภาพันธ์ ตอนนี้เตรียมจัดเรื่องงานสวดพระอภิธรรมที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน นะครับ ช่องยอดศรี Channel ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณถั่วแระเชิญยิ้มด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องยอดศรี Channel ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ